มันจะเป็นเหมือนกับ คำว่า งมงายนะครับ คืองมงาย อยู่อย่างนั้นน่ะ รักเขาก็รักอยู่อย่างนั้น ชอบเขาก็ชอบอยู่อย่างนั้น งมหัวไม่ขึ้นน่ะ นะครับ เข้าใจครับเลยมอบเพลงนี้ให้ครับ เนิ่นนานเท่าไรไม่รู้ที่รอเธอ ฉันจำไม่ได้ เพลงนี้ตั้งแต่สมัยป .หก ครับ ที่จำได้ดีคือฉันมีเพียงเธอ แม้วันสุดท้ายสักอย่างร้องไปเถอะ เกิดมาได้เจอคนที่ตามหามานานแสนนานแต่ที่รู้คือเธอ แค่ไป ยังอยู่ตรงนี้ถึงแม้ว่าฉันยังงมงายไม่ผิดใจไหมที่ฉันจะยังรักเธอ ในเมื่อเธอกับฉันวันนี้จะอยู่แสนไกลก็ยังจะรอยังมีความหวังยังคงไม่เปลี่ยนไป ไม่ว่าใครจะมองว่าฉันงมงาย ฉันก็ยังเหมือนเดิม ฉันจำไม่ได้ ที่จำได้ดีคือฉันมีเพียงเธอ แม้วันสุดท้าย เกิดมาได้เจอคนที่ตามหามานานแสนนาน แต่ที่รู้คือฉันนั้นยังไม่เปลี่ยนไป ที่อยู่ตรงนี้ถึงแม้จะหาว่างมงาย ไม่ผิดใจ รักเธอ ในเมื่อเธอกับฉันวันนี้ที่อยู่แสนไกลก็ยังจะรอยังมีความหวังยังคงไม่เปลี่ยนไป ไม่ว่าใครจะมองว่าฉันงมงาย ฉันก็ยังรักเธอ จะรอแค่เธอถึงแม้ว่าหาว่างมงาย ฉันจะยังรักเธอ ในเมื่อเธอกับฉันวันนี้จะอยู่แสนไกลก็ยังจะรอยังมีความหวังยังคงไม่เปลี่ยนไป ไม่ว่าใครจะบอกว่าฉันนั้นจะ ฉันก็จะรักเธอ ฉันก็จะรักเธอ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เหนื่อย
พี่ตูนพี่ตูน
เหนื่อยยังคะ เหนื่อยยังคะ
ครับ
เหนื่อยยังคะ เหนื่อยไหมคะอุ้ยมีมีจังหวะให้ด้วยน่ารักมากๆเหนื่อยยังเอ่ย
ไม่ครับ ยังครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับ
ไหนขอดูหน่อยคิวในคิวมีเพลงอะไรอีก
อุ้ยนี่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 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
งมงะ พักแจกรางวัลก่อนไหมล่ะ
อ่าได้ได้ดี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 
มา เนาะ